เรื่องของมะเร็งเนี่ยนะครับมันเกิดขึ้นจากตัวเราเองเลยนะครับมันเป็นเซลล์ของตัวเราเอง หลักการที่เกิดขึ้นของเซลล์มะเร็งเนี่ยคือเซลล์มะเร็งก็คือเซลล์ที่เขา พัฒนาขึ้นมาจากเซลล์ปกติของเราเนี่ยเขามีการกลายพันธุ์
อืม ไอ้คำว่าขั้นที่หนึ่งขั้นที่สองขั้นที่สามขั้นที่สี่มันจำกัดหรือว่านิยามยังไงว่าไอ้เนี่ยถึงขั้นหนึ่งละเพราะบางครั้งก็บอกว่าโอ้เจอมะเร็งขั้นสี่เนี่ยเราก็บอกไม่มีหวังละแต่ว่าถ้าเจอขั้นหนึ่งกับสองมันต่างกันยังไงคนทั่วไปก็จะไม่รู้
ครับ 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 ครับครับ
พูดถึงมะเร็งทุกคนก็ยังเครียดยังเกร็งนะครับ เพราะว่าเป็นโรคที่หลายคนเชื่อว่า รักษายากรักษาไม่หายแต่ว่าเทคโนโลยีล่าสุดปัจจุบันเนี่ย ทำให้การรักษามะเร็งมันดีขึ้น มีประสิทธิภาพมากขึ้นโอกาสรอดมากขึ้นหรือเปล่า วันนี้ผมมานั่งที่โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ครับแล้วก็จะเจอคุณหมอที่ดูแลเรื่องโรคมะเร็งเป็นกรณีเชี่ยวชาญพิเศษเลยครับสวัสดีครับคุณหมอหฤทธิ์สุวรรณรัศมีนะครับ
ครับสวัสดีครับคุณสุทธิชัยครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ คุณหมอเรียนมาทางด้านมะเร็งเลย
ครับผม
ที่ไหน
เอ่อเริ่มต้นจากที่เมืองไทยก่อนนะครับพอเอ่อจบแพทยศาสตร์บัณฑิตแล้วทำ
ครับ
Resident เอ่อในเมืองไทยแล้วนะครับก็ไปต่อทำ Resident แล้วก็ทำ Fellow ที่สหรัฐอเมริกาต่อครับที่ที่
ครับ
South Carolina แล้วก็ที่นิวยอร์กก่อนครับแล้วก็ South Carolina ครับก็ใช้เวลาที่นั่นสักประมาณเจ็ดแปดปีครับ
อ๋อ อ๋อ ครับ
ครับ
เชี่ยวชาญด้านนี้เลย
ครับด้านมะเร็งครับ
ด้านมะเร็งเลยนะครับตอนที่เรียนกับตอนนี้เทคโนโลยีก็เปลี่ยนไปเยอะ
ครับ ครับเปลี่ยนไปเยอะมากครับจากเมื่อ
มันช่วยทำให้งานของหมอในการวินิจฉัยในการรักษาในการ ปฏิสัมพันธ์กับคนไข้ต่างไปยังไง
อืม ครับก็ จะว่าง่ายขึ้นมันก็ง่ายขึ้น จะว่ายากขึ้นมันก็ยากขึ้นครับไอ้คำว่าง่ายขึ้นเนี่ยเทคโนโลยีมันมันช่วยเราเยอะนะครับแต่ว่าพอยากขึ้นนี่คือข้อมูลเยอะขึ้นมากเลย
<laughs> ครับ ใช่ ใช่
นะครับทำให้การที่เราจะให้การรักษาอะไรที่ มีประโยชน์ที่สุดกับคนไข้นะครับ option ทางเลือกต่างๆมันเยอะมากขึ้นก็ทำให้เราจะต้องทำงานหนักขึ้นในการหาข้อมูลแล้วก็ดูคนไข้เพื่อให้ได้ประสิทธิภาพที่ดีที่สุด
ครับ
แต่อย่างเมื่อก่อนเนี่ยครับ
ใช่ อืม
อย่างที่คุณสุนชัยบอกว่าเอ๊ะเมื่อก่อนนี้มะเร็งเนี่ยมันก็รักษายากนะฮะทางเลือกมันก็น้อยนะฮะมันก็คือกลายเป็นว่าดูแล้วอาจจะไม่ยากเท่าสมัยนี้เพราะทางเลือกมันจำกัดนะฮะคนไข้ก็จะได้การรักษาที่ไม่แตกต่างกันมากในแต่ละคนนะครับแต่ปัจจุบันนี้เนี่ยเนื่องจากเทคโนโลยีมันมันมันก้าวล้ำไปมากนะครับ
ครับ ใช่ ครับ ใช่ อืม ครับ
การรักษาเนี่ยมันจะ ไปในทางที่ว่าเรียกว่าการรักษาแบบเฉพาะบุคคล
เฉพาะ
นะเหมือนเราตัดเสื้อเนี่ยให้มันเข้ากับแต่ละคนอย่างเงี้ยมากที่สุดนะเขาเรียกไปอาจจะใช้คำว่าถ้าภาษาอังกฤษนิดนึงนะครับเขาเรียกคำว่า
อืมอืม ครับ อืม
personalized
ใช่
treatment อย่างเงี้ยครับ
คือเราดูเจาะเป็นรายบุคคล ซึ่งอาจจะมี อาการมี คุณสมบัติแตกต่างกันคนต่อคนเลยใช่ไหมครับที่ผ่านมานี่เราบอกสูตรเดียวกัน
ใช่ครับถูกต้องครับ
ตัดเสื้อโหลก็บอก
ครับ
คือหมายความว่าถ้าคุณถูกวินิจฉัยเป็นมะเร็ง
ใช่ คือ
จะสูตรรักษามีอันเดียวเลยใช่ไหมครับ
ครับ ก็คือว่าอย่าง เรียกว่าสมัยที่ผ่านมาเนี่ยฮะเราก็จะแบ่งมะเร็งเนี่ยตามอวัยวะที่เป็นนะครับมะเร็งเต้านมก็คือเต้านมเหมือนคนไข้ส่วนใหญ่ที่เป็นเต้านมเนี่ยก็จะรักษาคล้ายๆกันคนไข้ที่เป็นมะเร็งปอดก็จะรักษาคล้ายๆกันเป็นแบบมะเร็งปอดนะครับ
อืม อืม ใช่ อืม ครับ อืม
ยาต่างๆมันก็เป็นยาที่ มีไม่กี่ชนิดนะครับมันก็คือเอายามาผสมกันเหมือนสูตรค็อกเทลนะสำหรับมะเร็งเต้านมมะเร็งปอดแต่ปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับเรา
อืม ครับ
สามารถรู้ถึงขนาดว่าการเกิดมะเร็งเนี่ยเราไม่ได้แบ่งตามอวัยวะที่เกิดละ
อ๋อ
นะครับเราแบ่งตามกลไกของการเกิดมะเร็งในระดับในเซลล์เลยนะครับทางชีวโมเลกุลเลยครับเพราะฉะนั้น
ครับ อืม อ๋อ ครับ
เเราจะไม่แบ่งตามอวัยวะแล้วนะครับอย่างเช่นมะเร็ง
อืม
เต้านมกับมะเร็งปอดนะครับอาจจะมีกลไกที่ผิดปกติแบบเดียวกันนะฮะเพราะฉะนั้นการรักษาเนี่ยจะรักษามุ่งไปที่ความผิดปกติที่เกิดขึ้นในระดับเซลล์มากกว่าที่ยึดว่ามันเกิดที่ไหนนะฮะเราก็จะแม่นยำแล้วก็ลงไปได้ถึงลึกกว่านะฮะตั้งแต่
ครับ อ๋อครับ ครับ อืม อืม
จุดกำเนิดของปัญหาที่ทำให้การเกิดมะเร็งเลยใช่ครับอย่างนั้นเลย
เรารู้ที่มาละ แต่ว่าแต่ก่อนนี้เรารู้ปลายทางแต่ตอนนี้
เราปลายทางหรือว่าเป็นที่ไหนเราก็ทำตรงนั้นเราก็ใช้
เออ อืม
ยาเคมีเป็นหลักอะไรเงี้ยซึ่งเคมีก็คือเป็นเคมีบำบัดอย่างที่เรา
ครับ อืม
คุ้นเคยกันอยู่เนี่ยครับก็คือเป็นเป็นยาที่ไปฆ่ามะเร็งงั้นมะเร็งจากที่ไหน
ครับ อืม
มันก็จะถูกฆ่าหมดแต่เราไม่ได้สามารถที่จะไปแก้ที่ตั้งแต่จุดตั้งต้นได้นะครับ
ครับ อืมต้อง
มันลักษณะอย่างเงี้ยครับคล้ายๆว่า
อืม
เรานึกถึงวงจรไฟฟ้าครับในเซลล์เนี่ยฮะ
อ่าฮะเออครับ
ว่าไอการทำงานของเซลล์เนี่ยมีการติดติดต่อกันเป็นวงจรเป็นช่วงๆถ้าเรารู้ว่าวงจรไหนมันมันผิดปกติอย่างเงี้ยนะครับ
อืม ครับอืม
เราเข้าไปแก้ตรงนั้นเลย
อ๋อ
อ่ามันก็เลยทำให้เราสามารถใช้ยาอะไรบางอย่างที่ไปแก้ตรงนั้นโดยที่จะต้องใช้ยาที่เป็นสารเคมี
อืม
toxic ไปฆ่าให้มันตายแต่เรานี้เราไป
ครับอืม
แก้ตรงจุดที่มันผิดปกตินะฮะเราก็ทำให้เซลล์นั้นนะครับ
อืม
เฉพาะเซลล์ที่ผิดตรงนั้นเนี่ยมัน
เฉพาะตรงนั้น
ถูก เฉพาะเซลล์ที่ผิดตรงนั้นถูกทำลายได้นะครับ
อืม
หรือเปลี่ยนแปลงเซลล์นี้ให้กลับเป็นเซลล์ปกติได้ก็เป็นไปได้เหมือนกันอย่างเงี้ยครับ
อืม ครับเห็นมีศัพท์ภาษาอังกฤษว่า targeted เลยใช่ไหมครับคือ target เลย
ถูกต้องครับอันนี้เป็นที่มาของ targeted
เอาจึงตรงเป้าเลยยิงตรงเป้าเลยใช่ไหมครับ
ครับ ถูกต้องครับแต่เราจะต้องมีความสามารถในการที่จะหา target ได้ว่ามันผิดตรงตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นะฮะแล้วเราก็สามารถที่จะหายานะครับที่เป็น
อืมอืม อืม อืม
โมเลกุลทางทางเคมีเนี่ยนะครับที่มันจำเพาะนะครับซึ่งก็จะมีความชัดเจนชัดเจนขึ้นหมายถึงว่าเข้าไปถึงได้มากขึ้นแล้วก็มีประสิทธิภาพตรงๆเลยนะครับ
ครับ ครับ อืมอืมครับ
ครับผม
ตอนเนี้ยถ้าจะอธิบายว่ามะเร็งมันมีกี่ประเภทกี่ชนิดเนี่ยเพื่อคนที่ที่ฟังเราอยู่เนี่ยจะได้เข้าใจ
ครับ ครับ
อาจจะไม่มีความรู้ทางแพทย์เลยอาจจะไม่มีภาษาเทคนิคเลย
ครับ อ่าครับ
เราเป็นมะเร็งหรือญาติพี่น้องเป็นเนี่ยเราจะได้เข้าใจว่ามันมีกี่ประเภทณวันนี้เลย
ครับ มะเร็งนะครับจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ เกิดได้ในทุกอวัยวะของเราอะนะครับนะเราจะเรียกตาม
อืม
แบ่งตามตำแหน่งที่เกิดเราก็จะเรียกว่ามะเร็ง
ครับ
ปอดมะเร็งเต้านมมะเร็งลำไส้อันนี้คือเราแบ่งตามอวัยวะนะครับคราวนี้ถ้าเกิดว่าอันนี้เป็นสิ่งที่
อืมอืม ครับ
ประชาชนทั่วไปนะครับ
ทั่วไปเราจะรู้แล้วอืม
คราวนี้ถ้าเกิดจะให้ลึกลงไปหน่อยนะครับ
อืม
มันก็จะมีสำหรับทางผู้อยู่ในวงการแพทย์นิดนึงครับเขาก็จะแบ่งตาม ชนิดนะครับอย่างเช่นมะเร็งของเยื่อบุนะครับเยื่อบุก็คือแบบเยื่อบุทางเดินอาหารเยื่อบุทางเดินหายใจพวกนี้หรือมะเร็งของกล้ามเนื้อเนื้อเยื่อเกี่ยวพัน
อ่า ครับ ครับอืม ครับอืม
อันนี้เนี่ยจะค่อนข้างออกไปในทาง แพทย์นิดนึงแล้วนะครับแต่ว่าโดยสำหรับคนประชาชนทั่วไปนะครับก็คือเขาจะเน้นเอาตามจุดที่เกิดตั้งต้นมะเร็ง
อืม ทั่วไปเนี่ยครับ เอาจุดที่เกิด อวัยวะที่เกิดอืมครับ
ลำไส้มะเร็งตับมะเร็งปอดอย่างนี้เป็นต้นแต่ซึ่งว่ามะเร็งเกิดได้แทบจะทุกอวัยวะนะครับนะแม้กระทั่งระบบเลือดนะครับก็คืออย่างเช่นมะเร็งเม็ดเลือดขาวอย่างที่เราก็จะได้ยินกันบ่อยๆมะเร็งต่อมน้ำเหลืองนะครับอย่างนี้เป็นต้นครับ
อืม อืม ครับ อืม อ่าครับ ครับ ใช่ครับ อืมครับอืมฉะนั้นเอ่อเวลาหมอนี่วินิจฉัยเนี่ยก็จะไม่ได้เฉพาะว่ามันเกิดที่ไหน
ครับ
แต่จะดูว่ามันเป็นชนิดไหนใช่ไหมครับอืม
ครับ คือจะแยกชนิดในแต่ละตำแหน่งมันก็จะมีชนิดย่อยซึ่งไอ้ตรงนี้เนี่ยแหละ
ครับ ครับ
ทางประชาชนทั่วไปเนี่ยฮะเขาอาจจะไม่ไม่ทราบว่าจะแบ่งย่อยแต่ในทางแพทย์เนี่ยเรายังต้องแบ่งย่อยไปอีกนะฮะเพราะมะเร็ง
อืม
ที่แต่ละตำแหน่งอาจจะแบ่งชนิดย่อยเนี่ยพฤติกรรมของเขา
ครับ อื
หรือแม้กระทั่งสาเหตุการเกิดเนี่ยนะครับ
ม ครับ
มันไม่เหมือนกันเพราะอย่างเช่นที่ผมกล่าวมาเมื่อกี้นะครับว่ามันเป็นที่มาที่ไปของความผิดปกติตั้งแต่ระดับเซลล์ของมันเลยครับว่ามันอาจจะผิดแต่ละตำแหน่งของของวงจรในการทำงานของเซลล์นะครับตรงนี้ครับ
อืม อืมครับ ใช่ ใช่ ใช่อืมครับมันเกิดขึ้นได้ยังไงมะเร็ง
คราวนี้เนี่ยนะครับเรื่องของมะเร็งเนี่ยนะครับมันเกิดขึ้นจากตัวเราเองเลยนะครับมันเป็นเซลล์ของตัวเราเองมันไม่ได้มาจากข้างนอกนะครับไม่ใช่เหมือนโรคติดเชื้อนะครับ
ไม่ใช่แบคทีเรีย
อ่าไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่เป็นตัวอะไรที่มันมาบุกเข้ามา
เซลล์ของเราเลยเซลล์ของเราเลยซึ่ง หลักการที่เกิดขึ้นของเซลล์มะเร็งเนี่ยคือเซลล์มะเร็งก็คือเซลล์ที่เขา พัฒนาขึ้นมาจากเซลล์ปกติของเราเนี่ยเขามีการกลายพันธุ์เราใช้ว่ากลายพันธุ์ไปเป็นเซลล์ที่สามารถเติบโตได้โดยที่ไม่ได้
อืม ครับ อืม
ถูกควบคุมนะครับ โดยโดยร่างกายคือปกติเซลล์ของร่างกาย
คือมัน มันโตนอกเหนือการควบคุม
นอกเหนือการควบคุมเพราะปกติร่างกายเรา
แล้วมันเกิดขึ้นได้ไงมันทำอยู่ดีๆมันไม่ให้เราควบคุม
ครับเพราะว่ามันเกิดความกลายพันธุ์ขึ้นมา
เอามันกลายพันธุ์อ่า
ในรหัสพันธุกรรมซึ่งปกติแล้วเนี่ยเซลล์ที่แต่ละอวัยวะของเราเนี่ยนะครับมันจะต้องโปรแกรมไว้แล้วล่ะครับว่าจะต้องโตมาอย่างนี้มาเปลี่ยนไปทำหน้าที่นี้ถึงเวลาก็ต้องตายไป
อืม อ่า
แต่คราวนี้การกลายพันธุ์ซึ่งเกิดขึ้นเนี่ยมันไปเกิดขึ้นเฉพาะในจุดที่มีความ ผิดปกติในในการทำงานของเซลล์ฮะซึ่งไปอยู่ในจุดที่มันทำให้เซลล์เนี้ย
อืม
มันโตได้รวดเร็วนอกเหนือกว่าการควบคุม
อ๋อมันมันขยายตัวอย่างอย่างรวดเร็วผิดปกติ
ผิดปกติครับซึ่งปกติเนี่ยเซลล์ปกติก็ถูกโปรแกรมมาแล้วว่าต้องโตประมาณนี้เราต้องหยุดนะแต่อันนี้เนี่ยมันก็จะโตรวดเร็วกว่านี้นอกจากนั้นแล้วเนี่ยพอโตรวดเร็วกว่านี้ยังสามารถจะแพร่กระจายต่อไปที่ต่างๆได้อีก
อืม ใช่ครับ อืม แล้วมันมีพิษไหมมันตัวมันเองที่มันโตเร็วผิดปกติเนี่ยคือถ้าเราดูคิดแบบชาวบ้านมันบางทีเรามีก้อนเนื้ออะไรเนี่ยโผล่มาเนี่ยแต่ว่ามันตัดออกมันก็หายได้เป็นซิสใช่ไหม
ครับ อืม ครับถูกต้อง
แต่ว่าไอ้มะเร็งเนี่ยมันมีพิษของตัวมันเองด้วยเหรอครับ
ครับ อันนี้ต้องกล่าวย้อนนิดนึงครับว่าไอการกลายพันธุ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับ
อืม อืม
มันเกิดขึ้นตลอดเวลาในเซลล์ของเรา
อยู่แล้ว
อยู่แล้วยิ่ง
อืม
อายุเยอะขึ้นเนี่ยการกลายพันธุ์มันก็เกิดขึ้นไปเรื่อยๆนะฮะซึ่งเป็นเป็นเรียกว่าเป็นพื้นฐานของการกลายพันธุ์เพราะเซลล์มันต้องแบ่งตัวตลอดเวลาแล้วต้องมีการกลายพันธุ์แต่
อืม ครับ ครับ
ส่วนหนึ่งจะถูกแก้ไขด้วยกลไกของร่างกายที่จะแก้ไขการกลายพันธุ์ให้กลับมาเป็นปกติก่อนแต่คราวนี้ไอ้ส่วนที่มันหลุดรอดเนี่ยมันก็จะมีแต่ส่วนใหญ่โชคดีตรงที่มันหลุดรอดกลายพันธุ์เนี่ยมันมักจะเป็นกลายกลายพันธุ์ที่
อืม ครับ
ในตำแหน่งที่ไม่สำคัญ
อ่าไม่สำคัญ
อ่าไม่สำคัญคราวนี้
หรือมันกลายพันธุ์เสร็จแล้วมันก็ตายไปเองโดยธรรมชาติไม่ไม่ไม่ระบาดไม่ลามไปที่อื่น
ใช่ถูกต้องครับ ไม่ต่อ ไม่ลามไปที่อื่นแต่ปรากฏว่าไปถ้าเกิดมันกลายพันธุ์ในตำแหน่งของยีนที่เกี่ยวข้องที่ทำทำให้มันมีการเติบโตได้
ครับ
มากกว่าเซลล์ทั่วๆไปเนี่ยถึงจะเรียกกลายเป็นมะเร็งแต่บางทีเนี่ยกลายพันธุ์จุดเดียวอาจจะยังไม่ทำให้เกิด
อืม อืม
อาจต้องกลายพันธุ์จุดที่หนึ่ง จุดที่สองและจุดที่สามกลายเป็นมะเร็งมัน
อ่า เอออืม
ถ้าเรากลายพันธุ์จุดที่หนึ่งเนี่ยเซลล์นั้นอาจจะยังไม่ทันเป็นมะเร็งดีครับ
ครับ
อาจจะโตเร็วขึ้นแต่ว่าไม่ไม่นะไม่โตเร็วขึ้นนักอาจจะเป็นแค่
อืม
ติ่งเนื้อเล็กๆที่ยังไม่มีความลักษณะอันตรายแบบมะเร็งที่มันจะโต
ครับครับครับอืม อืม
รวดเร็วแล้วก็กระจายได้แต่ว่าพอมีสะสมของการกลายพันธุ์ไปเรื่อยๆจนกระทั่ง
ครับ อืม
กลายไปเป็น มะเร็งเต็มที่ซึ่งอย่างนี้แหละครับพอมันกลายเป็นมะเร็งเต็มที่แล้วเนี่ยมันก็จะมีความ
ครับ
เรียกว่าดุร้ายนะครับตัวมันเองเนี่ยถ้ามันอยู่กับที่เนี่ยนะครับแล้วมันเล็กๆมันยังไม่เท่าไหร่แต่คราวนี้ถ้าเกิดว่ามันแพร่กระจายเพราะว่ามันโตขึ้นปั๊บนะครับมันก็จะแพร่กระจายแล้วมันก็จะไปโตที่อื่นไอ้การที่มันไปโตที่อวัยวะอื่นๆเนี่ยนะครับมันก็ทำให้การทำงานของอวัยวะมันเสียสมดุลไปนะครับซึ่งอาจจะไปโตที่ตับพอมันเยอะๆขึ้นนะครับตับก็ทำงานผิดปกตินะครับไปโตที่ปอดก็ทำให้การหายใจผิดปกตินะครับไปสมองก็ทำให้มีความผิดของระบบประสาทอย่างนี้เป็นต้น
ครับ อืม อืม ครับ อืม อืม ครับ อืมอืม มันถึงมีคำว่าขั้นหนึ่งขั้นสองขั้นสามขั้นสี่ใช่ไหมครับทีนี้ถ้าเราเจอมันก่อน
ถูกต้องครับถูกต้องครับ ครับ
เรารู้ว่ามันผิดปกติแต่ว่ามันเป็นขั้นที่เพิ่งเริ่มต้นอย่างที่คุณหมอบอกเราก็ยังยับยั้งมันได้ใช่ไหม
ครับ ถูกต้องครับโดยหลักการเลยครับถ้าเราเจอได้ตั้งแต่ก่อนนะครับเราก็จะสามารถที่จะมีโอกาสหยุดมันแล้วก็กำจัดมันได้นะครับรักษาให้หายขาดได้คราวนี้มะเร็งบางอย่างเนี่ยนะครับคือนอกจากว่าตัวมันที่จะกระจายไปแล้วทำให้เกิดปัญหาเนี่ยบางทีมันก็สามารถหลั่งสารอะไรต่างๆทำให้เกิดเป็นอย่างเช่นฮอร์โมนต่างๆทำให้เกิดความผิดปกติในด้านฮอร์โมนต่างๆได้นะครับเพราะว่าจะเป็นถ้าเกิดว่าเป็นมะเร็งที่เกิดขึ้นในอวัยวะที่สร้างฮอร์โมนเนี่ยครับเขาก็สามารถสร้างฮอร์โมนได้อาจจะสร้างมากขึ้นกว่าธรรมดาซึ่งตรงนี้ก็จะทำให้เราเห็นความผิดปกติที่คนไข้มาลักษณะของ
หยุดมัน อืมอืม อืม อ่า ครับ ผิดปกติอีกอืม ครับ อืมอืม ครับ ครับ
การทำงานผิดของฮอร์โมนต่างๆหรือนอกเหนือจากที่เห็นเป็นตัวก้อนและแพร่กระจายอาจจะเป็นการหลั่งสารต่างๆออกมาได้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราเจอได้ตั้งแต่ต้นเนี่ยนะครับโอกาสที่จะควบคุมเขาได้นะมันมันง่ายกว่าและเทคโนโลยีของปัจจุบันนี้นะเราอาจจะสามารถเจอเขาตั้งแต่
ครับ อืม อืม ครับ
ก่อนที่จะเป็นมะเร็งอย่างเงี้ยอ่า
อ่าไอ้ตรงนี้ไอ้ตรงนี้ที่อยากจะให้
ครับ
หมอเล่าให้ฟังว่าเออเทคโนโลยีมันถึงขั้นที่ว่ามันรู้เรารู้ล่วงหน้าด้วยซ้ำไปว่ามันจะเกิดนะครับแต่ว่าก่อนจะมาถึงเรื่องเทคโนโลยีใหม่เนี่ยไอ้คำว่าขั้นที่หนึ่งขั้นที่สองขั้นที่สามขั้นที่สี่มันจำกัด
ครับ ครับ
หรือว่านิยามยังไงว่าไอ้เนี่ยถึงขั้นหนึ่งแล้ว
อืม
แล้วก็อีกขั้นหนึ่งคือขั้นสองระหว่างหนึ่งถึงสองมัน
ครับ
มันจากอะไรไปอะไรสองไปถึงสามสามไปถึงสี่เพราะบางครั้งก็บอกว่าโอ้เจอมะเร็งขั้นสี่เนี่ยเราก็บอกไม่มีหวังละ
ครับ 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 ครับ
แต่ว่าถ้าเจอขั้นหนึ่งกับสองมันต่างกันยังไงคนทั่วไปก็จะไม่รู้
ครับ ครับ คืออย่างที่บอกว่ามันมีตั้งแต่ขั้นที่ศูนย์นะครับขั้นที่ศูนย์ก็คือว่า
อ่าขั้นศูนย์นะอ่า
ยังไม่ทันจะเป็นมะเร็งดีแต่ว่าเป็นเป็นเกือบเกือบแล้วอ่าอันนี้เป็นขั้นที่เริ่มต้นเลยอย่างที่บอกว่าอาจจะเกิดการเริ่มการกลายพันธุ์ยังไม่ถึงขนาดนั้น
ครับ อืม ครับ อืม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 
นะขั้นที่หนึ่งคือเราเริ่มรู้แล้วนี่เซลล์เป็นเซลล์มะเร็งนะฮะซึ่งมันจะอยู่เฉพาะจุดที่มันตั้งต้นนะครับ
อืม
อย่างเช่นถ้าเต้านมก็อยู่เฉพาะเต้านมนะครับ
อืมอืม
ขั้นที่สองเนี่ยคือมันเริ่มแพร่กระจายไปในที่ใกล้เคียงนะครับส่วนใหญ่จะเป็น
อ่า ครับ
ต่อมน้ำเหลือง
ครับอืมมันผ่านต่อมน้ำเหลือง
นะครับ ครับมันก็กระจายผ่านไปทางต่อมน้ำเหลืองใช่ครับเป็นเส้นทางน้ำเหลืองแล้วก็เป็นกระจายตามตำแหน่งต่างๆเพราะต่อมน้ำเหลืองเนี่ยจะเป็นที่ที่เรียกว่ารับไอ้อะไรต่างๆเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นเชื้อโรคเชื้อโรคอะไรเงี้ยมันเขาก็จะดักอยู่เพราะเซลล์มะเร็งที่เริ่มหลุดไปจากอวัยวะก็ไปที่ต่อมน้ำเหลืองก่อนนะครับอันนี้อาจจะเรียกว่าเป็นขั้นที่สองแต่คราวนี้
เพราะต่อมน้ำเหลืองมันมีทั่วร่างกายเราใช่ไหมเออ อืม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  ครับ อืม
การที่ไปต่อมน้ำเหลืองเนี่ยครับมันก็ยังสามารถที่จะ เอามันออกได้นะครับก็เอาจากตัวก้อนแล้วก็ตัวที่ต่อมน้ำเหลืองที่กระจายไปเนี่ยได้นะครับคราวนี้ถ้าขั้นที่สามเนี่ยเขาเริ่มไปไกลกว่านั้นแล้วอย่างเช่นต่อมน้ำเหลืองที่กระจายไปอาจจะ
ครับ อ่า ครับ
ไกลขึ้นไปอีกอ่าคราวนี้นะพอไกลขึ้นไปอีกเนี่ยการที่จะ
ครับ
ใช้การผ่าตัดหรืออะไรออกมาเนี่ยค่อนข้างจะยากขึ้นอันนี้เราก็เรียกว่าเป็นระยะที่สามก็คือลุกลามมากขึ้นอีกคราวนี้พอขึ้นที่สี่เนี่ยขั้นที่สี่เนี่ยมันมักจะมีการกระจายทั่วไปมันอาจจะเข้ากระแสเลือด
ก็นี่อันนี้หนักแล้วใช่ไหมครับอืม
พอเข้ากระแสเลือดปุ๊บมันก็ไปได้เหมือนกับทั่วเลยนะครับทั่วตัวเลยถูกใช่ครับไปตับไปปอดไปสมองไปกระดูกอันนี้คือระยะที่สี่นะครับ
อ่าเพราะเลือดมันไปทุกแห่งแล้วใช่ไหมครับ อืม ครับอืม
อันนี้คือการแบ่งแบบ
อืมสี่ขั้น
สี่ขั้น
อืม
ด้วย คร่าวๆคร่าวๆนะครับเพราะบางครั้งเนี่ยเราจะเจอว่าตั้งแต่ขั้นที่หนึ่งแล้วนะครับมันมีเซลล์มะเร็งเนี่ย
อืมอืม ครับ
ล่องลอยในกระแสเลือดแล้ว
ครับอืม
เพียงแต่ว่าประมาณยังน้อยนะครับแล้วก็มันก็ยังไม่ไม่ทำให้ไป
อืม
ทำให้เกิดเติบโตที่บริเวณอื่นได้แต่จริงๆเราจะพบว่ามันมีเซลล์มะเร็งนะครับ
อืม
เริ่มเจอแล้วนะครับด้วยเทคโนโลยีปัจจุบันเนี่ยเราเจอเร็วขนาดที่ว่าตั้งแต่ระยะที่หนึ่งเนี่ยจะเจอมันล่องลอยอยู่แล้ว
อ๋อครับครับ
ครับ อืม ครับ
การที่เราจะรู้ตั้งแต่ขั้นที่หนึ่งเนี่ยต้องทำอะไรบ้าง
ปัจจุบันนี้เนี่ยครับถ้าเราจะรู้ขั้นที่หนึ่งนะครับ เราจะใช้การตรวจเรียกว่าการ screening ก็คือการตรวจคัดกรองนะครับการตรวจคัดกรองก็หลักก็คือการใช้
สกรีน คัดกรอง
เอ็กซเรย์นะครับการตรวจทาง
ครับ
ใช้ทางรังสีวิทยานะครับว่าเราก็ต้องการหาตัวก้อนนะครับ
อืม ใช่
ซึ่งไม่ว่าจะเป็นเอ็กซเรย์ธรรมดานะครับเอ็กซเรย์ปอดอย่างนี้เป็นต้นนะครับหรือ
อืม
ซี ที สแกนนะครับโดยใช้คอมพิวเตอร์มาช่วยทำให้มันละเอียดขึ้นนะครับหรือการใช้
อืม
เอ็ม อาร์ ไอ นะฮะใช้คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าในการสร้างภาพนะครับหรือกระทั่ง
ครับ
เพท สแกน นะครับซึ่งถือว่าเป็นเทคโนโลยีที่ที่ทันสมัยที่สุดในตอนนี้คือนอกจากเราจะเห็นภาพแล้วนะครับเรายังเห็น
อืมอืม
เรียกว่า ฟังก์ชัน
อืมอืม
นะครับของของของตัวเซลล์ด้วยเพราะปกติเนี่ยเซลล์กับมะเร็งกับเซลล์ปกติเนี่ยความแตกต่างกันคือว่าถ้าเซลล์มะเร็งเนี่ยเขาจะมีการใช้พลังงานมากกว่านะครับไอ้ข้อความรู้ตรงนี้เนี่ยเราสามารถมาสร้างภาพด้วยการใช้พลังงานของของเซลล์มะเร็งได้เราก็จะสร้างภาพว่าเซลล์เนี้ยมันใช้พลังงานมากกว่าเซลล์รอบๆซึ่งมันน่าจะเป็นมะเร็งเนี่ยที่เราเรียกว่าเพทสแกน
อืม อ๋อครับ เราใช้วิธียังไงเราใช้วิธียังไง เพท สแกนนี่คือ
ครับเพท สแกนเนี่ยนะครับเราขึ้นอยู่กับว่าสารที่ตัวมะเร็งเนี่ยใช้สารอะไรนะซึ่งส่วนใหญ่เราใช้น้ำตาลนะครับคราวนี้เซลล์มะเร็งเนี่ยด้วยความที่เขาต้องโตเร็วกว่าเขาใช้น้ำตาล
อ๋ออืมเออ อืม ใช้น้ำตาล
มากกว่า
อืมอืม
มากกว่าเซลล์ข้างๆเพราะฉะนั้นคราวนี้เราสร้างภาพด้วยการใช้น้ำตาลเนี่ยติดกับสารกัมมันตรังสีนะครับคราวนี้คราวนี้เนี่ยพอเราไปสร้างภาพเปรียบเทียบกันเนี่ยนะครับเซลล์มะเร็งเนี่ยก็จะทำให้เกิดภาพสว่างขึ้นเพราะว่าเขาใช้น้ำตาลที่เราติดกัมมันตรังสีเนี่ยมากขึ้นก็จะไปจับอยู่ตรงเซลล์มะเร็งซึ่งจะทำให้
ครับ อืม ครับ อืม
วินิจฉัยนะครับได้ค่อนข้างเร็วกว่าเดิมมากนะครับเร็วกว่าเดิมมากนะครับอาจจะเจอตั้งแต่ระยะ
ครับ อืม ครับ
หนึ่งนะครับอาจจะก้อนยังไม่ถึงหนึ่งเซนดีเราก็รู้แล้วว่าอยู่ตรงไหนเพียงแต่ว่าเราเจอปุ๊บเราก็ยังพิสูจน์ไม่ได้ว่า
อืม ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นมะเร็งฮะเพราะว่าบางทีเซลล์อย่างอื่นที่เขาใช้พลังงานเยอะนะครับอย่างเช่นมีการอักเสบเกิดขึ้นเนี่ยมันก็ติดเหมือนกัน
ใช่อืม ครับ อ่า ครับอืมอืม
แต่ว่า เราก็จะต้องเพื่อเราเจอแล้วเนี่ยเราต้องไปพิสูจน์อีกทีหนึ่ง
ครับที่บอกตัดเอ่อชิ้นเนื้อไปพิสูจน์ใช่ไหมครับ
นะครับ ใช่ครับด้วยการตัดชิ้นเนื้อ แต่ เทคโนโลยีนี้ก็ช่วยทำให้การตรวจหามะเร็งได้ดีขึ้นแต่ว่าเราจะยังไม่ใช้ในการสกรีนนะครับแบบนี้เพราะว่ามันไวเกินไปเราอาจจะไปเจออะไรที่มันยังไม่ใช่เราต้องเกิดปัญหาต้องไปตามรักษาอะไรในที่อันที่ไม่ใช่มะเร็งเยอะแยะมากมายส่วนใหญ่เราจะใช้ในเมื่อเรารู้ว่าเป็นมะเร็งแล้วนะครับแต่ส่วนใหญ่การตรวจคัดกรองเนี่ยนะครับเขาจะมี
อืม อ่าอืม ใช่ ที่ไม่ใช่ อืม อืม
การศึกษามาว่าการใช้เทคนิคในการคัดกรองเนี่ยถึงจะคุ้ม
ครับ
ก็คือ สามารถตรวจโรคได้นะฮะมีโอกาสตรวจผิดต่ำแล้วตรวจแล้ว
อืม ใช่
เขาเรียกว่า false positive
four positive อืมใช่
อ่าอันนั้นอะน้อยนะครับคือโอกาสที่เจอแล้วเป็นของจริง
อืม
ไม่ทำให้คนตกกระจายอ่าแล้วก็เมื่อทำแล้วเนี่ยนะครับ
ตกใจใช่ใช่ อืม
จากการตรวจ แบบนี้นะครับเป็นพันๆคนหมื่นๆคนแล้วพบว่าการใช้เทคนิคนี้จะทำให้อัตราการตายจากโรคลดลงอ่ามันการใช้การคัดกรองแบบนี้ถึงจะยอมรับ
อืมอืม ครับ
ในเป็นมาตรฐานว่าควรจะใช้อย่างเช่นการตรวจ ภายในนะครับทำแพปสเมียร์ตรวจที่ปากมดลูกเงี้ยเขาพิสูจน์กันมาแล้วครับว่าการตรวจหาเซลล์ตั้งแต่ระยะเริ่มต้นอย่างเงี้ย
ครับ อืม ครับ อืม
แล้วก็ใช้มาตรวจเป็นมาตรฐานทำให้การเสียชีวิตจากมะเร็งปากมดลูกลดลงอย่างชัดเจนอย่างนี้เป็นต้นหรือการทำแมมโมแกรมนะครับ
ครับอืมอืม อืม
อาจจะทำให้เจอมะเร็งเอ็กซเรย์ของเต้านมเนี่ยครับเต้านมตั้งแต่ระยะเริ่มต้นนะอาจจะทำให้ลด
ครับ อืม
อัตราการตายได้หรืออย่างเช่นผู้ชายนะครับจากการตรวจ พี เอส เอ
พี เอส เอครับ
อ่าอันนี้นะครับซึ่งอาจจะทำให้เจอได้ได้เร็วขึ้นหน่อยอย่างนี้เป็นต้นนะมัน
ใช่ อืมอืม
เราจะต้องอาศัยการคัดกรองต้องอาศัยข้อมูลที่เรามีอย่างชัดเจนนะครับ
แต่มันก็บางครั้งตรวจประจำปีนี่ครับพี
ครับ
เอส เอ มันสูงมากแล้วก็หมอไปตรวจเจอก็ไม่เจอก็มี
ครับ ก็มีครับก็มี
ฉะนั้นเปอร์เซ็นต์ของตัว marker ใช่ไหมครับเรียกไอตัวดัชนีที่ชี้เนี่ย
ครับ ได้นะครับ
มันแม่นยำสักเท่าไหร่ที่มันจะทำให้หมอบอกว่า
ครับ
คุณมีโอกาสเป็นกับที่บอกว่าเออตัวเลขคุณสูงก็จริงแต่ที่ผ่านมานะคนไข้ที่เป็นอย่างนี้ก็ไม่เป็นก็มีเนี่ยเราบอกคนไข้ยังไง
ครับ คือ เราจะยอมรับนะครับว่าความไวของของการเทสนะครับที่พอจะยอมรับได้เนี่ยต้อง
อืม
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้น
นะแล้วก็ไอความ จำเพาะ
อืม
นะครับก็ต้องค่อนข้างสูงอยู่ในเรนจ์ที่ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปเนี่ยถึงจะมีความว่าถ้าตรวจเจอปุ๊บเนี่ยโอกาสเป็นสูงแต่ยังไงก็ตามการที่พิสูจน์นะครับมันต้องไปเอาตัวมาให้ได้อ่า
ท้ายที่สุดก็ยังต้องตัดชิ้นเนื้อนั้นมาอ่า
ต้องเอาตัวอยู่ดีเพราะฉะนั้นเวลาเราตรวจเจอเนี่ยมันแค่เป็น ความสงสัยเหมือนผู้ต้องสงสัยฮะอ่า
ครับ <laughs> ผู้ต้องสงสัยก่อนต้องมาสอบสวนหน่อย
เราต้องสงสัยก่อน ต้องมาสอบสวนแล้วก็เอาให้ได้หาหลักฐานชัดเจนจนพิสูจน์เอาตัวมาได้เมื่อไหร่
<laughs> หาหลักฐานมาให้ได้ก่อน อ่า อ่าฮะ
อันนั้นเราถึงจะบอกว่าโอเคอันเนี้ยร้อยทั้งร้อยเป็นเปอร์เซ็นต์
ไม่ใช่จับแพะมา <laughs> ไม่ตำรวจจับผู้ต้องสงสัยมา
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ครับต้อง อันนั้นเป็นมีข้อน่าสงสัยอ่ามีพิรุธอะไรเงี้ยอ่าเราค่อยมามาดูต่ออย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้น
อ่าฮะ
test ต่างๆที่เราตรวจทั่วๆไปในการคัดกรองนะฮะคือเป็นลักษณะนี้นะฮะแล้วเราก็คือไม่ใช่ว่าเป็นปั๊บคุณเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์ยังยังไม่มีโอกาสแต่ว่าก็อยู่ใน
ครับ อืม
range ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นหรือแล้วล่ะ
ฉะนั้นการตรวจ
ครับ
ร่างกายประจำปีก็ยังช่วย
ก็ยังช่วยก็ยังช่วยครับ
ไม่ ไม่ใช่บอกว่าตรวจมีประโยชน์ไหมมันจะทำให้เรารู้พอสมควรไหมถ้าเราตรวจร่างกายประจำปีปีต่อปีเนี่ยโอกาสที่จะถ้าเจอเนี่ยมันอยู่ในขั้นหนึ่งขั้นสองแทนที่จะเป็นขั้นสามขั้นสี่ใช่ไหมครับ
ครับ ถูกต้องก็จะมากกว่าครับเราอาจจะไม่ได้เจอตั้งแต่ก่อนมันเกิดนะครับแต่
อืมอืม
สมมติเราตรวจปีนี้เราไม่เจออะไรพอตรวจปีถัดไปเราเริ่มเจอโอเคเราก็มีเวลาที่ว่ากว่าโรคที่จะ
อืม อืม
ขั้นที่เรามองไม่เห็นจนขั้นมองเห็นเนี่ยก็มีเวลาประมาณหนึ่งปีซึ่งโอกาสที่จะเจอตั้งแต่ระยะหนึ่งระยะสองมากกว่านะครับคือแต่ก็มีบางมะเร็งเหมือนกันที่แบบเร็วเหลือเกินหนึ่งปีเนี่ย
ครับ อืม มันอ๋อมันมีใช่ไหมครับมี
มาแล้วแพร่กระจายซึ่งมันทุกอย่างมันมีข้อยกเว้น
อืมอืม
นะครับเพราะฉะนั้นก็คือว่ามันยังไม่มีอะไรที่ที่สมบูรณ์แบบขนาดนั้นนะครับแต่เราพยายามที่จะไปถึงจุดนั้นนะครับเราพยายามที่จะ
ใช่ ครับ อืม
มีคุณ Suthichai ได้พูดถึงเรื่องทำยังไงถึงเราจะรู้ได้เร็วมากนะครับ
ใช่
คือเทคโนโลยีทางด้านชีวโมเลกุลอย่างเงี้ยนะครับ
อ่าอันนี้อันอัน
อย่างที่เราบอกว่าบางทีเราก็เจอเซลล์มะเร็งที่แพร่กระจายอยู่ในเลือดเนี่ยนะครับตั้งแต่ระยะที่หนึ่งแล้วเนี่ย
อืม ครับอืม
นะครับโดยเทคโนโลยีปัจจุบันนี้ที่เขาพยายามที่จะหาเซลล์มะเร็งหรือแม้กระทั่งรหัสพันธุกรรมของเซลล์มะเร็งนะครับ นอกจากตัวเซลล์แล้วนะครับบางทีเซลล์ที่ออกมาแล้วมันตายมันก็จะมีรหัสพันธุกรรมของเซลล์มะเร็งที่ล่องลอยอยู่
ครับ ครับ
เทคโนโลยีเราไวมากถึงขนาดตรวจตรงนี้ได้นะครับ
อืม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 
นะพอตรวจได้เราก็จะรู้ว่าเอ้ยถ้ามีอย่างนี้อยู่เนี่ยนะเอ้ยก็น่าจะเป็นเป็นมะเร็งนะ
ครับ
อ่าแต่คราวนี้เนี่ยไอ้ test พวกอย่างเงี้ยนะครับมันยังอยู่ในขั้นตอนที่ว่าเอ๊ะความไวมันอาจจะสูงความจำเพาะอาจจะไม่เยอะนักเรากำลังพยายามที่จะทำยังไง
ใช่ ครับ
เพื่อที่จะให้ไอ้ตรงนี้เนี่ย
ครับ
สามารถมีความแม่นยำนะครับคือรู้เร็วไปก็ไม่ดีเพราะบางทีเรารู้ตั้งแต่มันยังไม่มียังไม่มาเป็นก้อนเลย
อืม ว่าเอออย่างนั้นก็
และคราวนี้พอรู้แล้วปุ๊บเนี่ยคนไข้ก็กังวลแล้วอ่าแล้วก็อีกเมื่อไหร่จะเป็นก้อนเนี่ยนะ
ใช่ใช่ ครับ อ่าก็ไม่รู้
เราก็ยังไม่ชัดเจนเพราะมันก็ไม่ใช่ร้อยทั้งร้อยว่าถ้าเจอแล้วมันจะเป็น
อ่า แล้วมันอยู่ที่วิธีดำรงชีวิตเขาด้วยใช่ไหมอาหารด้วยใช่ไหมครับสุขภาพเขาด้วยใช่ไหม
หลายอย่างครับครับ ภูมิคุ้มกันของตัวเขาเองบางทีมันเริ่มมีอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่า
ผู้เออใช่มัน ฉะนั้นเราก็ไม่ควรจะไปตรวจอะไรล่วงหน้ามากเกินไปจะทำให้เกิดความตระหนกแพนิคเปล่า
อย่างไม่ควร ใช่ จนกระทั่งเรามีข้อมูลอันนี้มันเป็นเรื่องของความก้าวหน้าทางทางวิทยาศาสตร์แต่ว่าเมื่อไหร่ที่มันได้แล้วจริงๆพิสูจน์ได้แล้วจริงๆแล้วเนี่ย
ๆใช่ ครับ
มันจะออกมาให้ใช้แล้วเมื่อนั้นแหละเราค่อยใช้กันเราจะต้องมีข้อมูลให้ชัดเจนก่อนครับว่าตรวจอย่างเงี้ยนะครับมันมันได้ผลและความแม่นยำพอที่จะทำนายได้ว่าอีกประมาณ
อืม ต้อง อืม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 
หกเดือนคุณอาจจะเจอก้อน
ครับ
แล้วถ้าเราสามารถมีวิธีการแก้ไขได้ตั้งแต่ตรงนี้นะฮะ แล้วเราจะเปลี่ยนอนาคตว่ามันจะไม่ให้มะเร็งได้เมื่อไหร่ถึงตรงขั้นนั้นก่อนเราถึงจะเอาเท่านี้มาใช้ได้แต่ตอนนี้มันยังเป็นเรื่องของความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์ที่อยู่ในการศึกษาทดลองหมดเลย
อืม ครับ ใช่ ครับ อยู่ในทดลองใช่ไหมครับ
ครับแต่อีกไม่นานครับไม่นานอย่างถ้าบอกว่าตอนนี้เนี่ยทั้งญี่ปุ่นทั้งอเมริกาเนี่ยครับพยายามที่จะทำ
ครับ
test พวกนี้ออกมาแล้วนะครับ
อืม
คือเลือดหยดเดียวเนี่ยเขาพอจะบอกได้ว่าคุณมีโอกาสครับมี
เลือดหยดเดียวเนี่ยนะ
เป็นมะเร็งอะไรได้บ้างนะครับอยู่ในขั้นตอนการอย่างที่บอกพยายาม
อืม ครับ
หาความแม่นยำ
อืม
ของของของ test แล้วก็
ครับ
พิสูจน์ในคนไข้จำนวนเยอะขึ้นนะครับแต่ว่า
อืม
อีกไม่นานนะครับมันอาจจะได้เห็นเรื่องอย่างนี้กันนะอาจจะเหมือนกับหนังอ่าที่พูดนะ Star Trek นะสมัยก่อน ที่สแกนปั๊บปั๊บปั๊บโอ้เป็นอย่างนี้เป็นโรคนั้นโรคนี้มีความเป็นไปได้นะฮะตอนนี้แต่ว่าตอนต้องรออนาคตครับ
Star Trek ครับ แต่หลายเรื่องนะในนิยายวิทยาศาสตร์ที่เราเคยคิดว่าเป็นแค่จินตนาการมันเกิดขึ้นจริงนะ
จริงครับ
ฉะนั้นทางการแพทย์เหมือนกันใช่ไหม
ครับเพราะว่า เรามีจินตนาการอยากทำให้ถึงตรงนั้นนั้นเราก็จะมีใช้เทคโนโลยีต่างๆในการหาความรู้ต่างๆนะฮะแล้วมันก็จะก้าวไปเรื่อยๆฮะแต่ว่าการที่เอามาใช้กับคนเนี่ย
ใช่ ใช่ อืม อืม
มันต้องต้องรอนิดนึงนะจนกระทั่งที่ว่า
ใช่ใช่
ใช้แล้วเนี่ยนะครับมีประสิทธิภาพแน่นอนและปลอดภัยนะฮะเราต้องมีการ
อืม
confirm หลายๆอย่างครับ
อืมอืมณจุดนี้มีการพูดกันถึงขั้นที่ว่า เอ่อเด็กเกิดมาแล้วก็สามารถที่จะ ดูซิว่าเขามีโอกาส ที่จะเป็นโรคอะไร
ครับ
ในชีวิตรวมทั้งมะเร็งด้วยเนี่ยมันถึงขั้นนั้นแล้วเหรอครับ
ตอนนี้ยังยังไม่ถึงขนาดนั้นได้จริงๆแต่โดยทฤษฎีเนี่ยมีความเป็นไปได้
อืม ครับ
โดยเฉพาะอย่างเช่น พันธุกรรมอันนี้จะเป็นไปได้ในกรณีที่ว่าเรามี
อ่า
พันธุกรรมในครอบครัวแล้วก็มีความผิดปกติของ
ครับ อืม
การทำงานของของ รหัสพันธุกรรมยีนคืออย่างเช่นคุณสุแจ้งคงเคยได้ยินเรื่องแอนเจลินาโจลีนะครับขอโทษที่กล่าวนานแต่ว่าเป็นดังไปหมดเลยนะเพราะว่าทำให้เราเลือกเรื่อง
Gene mapping เนี่ยเหรอ ใช่ใช่เดโจลีใช่ใช่ ใช่ใช่
ไอ้มะเร็งเต้านมที่พันธุกรรมหรือที่ว่า
อ่า
บี อาร์ ซี เอ ยีนนะครับ
ใช่ใช่อาเซียจี
ซึ่งยีนพวกนี้เนี่ย
อ่า
มันจะอยู่ในครอบครัวบางครอบครัวนะครับซึ่งมันกลายพันธุ์ตั้งแต่เริ่มต้นนะในในในเซลล์สืบพันธุ์เลยนะเพราะฉะนั้นมันก็จะถ่ายทอดไปที่ลูกถ้าไปถึงปุ๊บเนี่ยเขาก็จะมีโอกาสเป็นมะเร็งเร็วขึ้นบางคนเป็นมะเร็งอายุน้อยๆเลยอย่างเงี้ยนะฮะเพราะว่ามันเริ่มต้นก็ไอ้
ครับ อืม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  ใช่ อืม อ่า ครับอืม
ยีนตัวนี้มันผิดปกติแล้วซึ่งยีนนี้มันมีหน้าที่ในการแก้ไขความผิดปกติ
อ๋อ
ของเซลล์อื่นๆถ้าเกิดกลายพันธุ์เนี่ยยีนตัวนี้มันมีหน้าที่แก้ครับ
ครับ อื
เพราะฉะนั้นไอ้ยีนตัวที่แก้ไขเนี่ยนะฮะมันเสียไปตั้งแต่ต้นเนี่ยโอกาสคุณเป็นมะเร็งมันก็จะเยอะขึ้นแล้วเป็นเร็วขึ้น
ม อืม แล้วทำไงมาให้ถึงเราถึงรักษาให้มันมีชีวิตอยู่ไอไอยีนตัวที่แก้ไขเนี่ย
นี่นะครับตอนนี้เนี่ยถ้าเรากำลังพยายามว่าถ้าเรารู้เนี่ยนะครับตอนนี้เราอยู่ในขั้นที่ว่าถ้าเรารู้ซึ่งเรารู้ได้ตั้งแต่เริ่มต้น
ครับ เออ
อ่าคือถ้าเกิดว่ามีความเสี่ยงเนี่ยเราก็ตรวจเลยเพราะว่าเซลล์พวกนี้ตรวจได้ในเซลล์ปกติเลยฮะเพราะมันตั้งแต่ยังไม่เปลี่ยนมะเร็งแล้วครับเราจะเจอว่ามันผิดปกติแล้วนะคราวนี้ถ้ารู้ตรงนี้แล้วปุ๊บเนี่ยเรายังไม่เป็นมะเร็งเราก็อาจจะต้องมีการแก้ไขอย่างเช่นอาจจะตัดเต้านมทิ้งไปก่อนเลยอ่าตัดรังไข่ทิ้งไปก่อนอันที่อันเนี้ยณจุดนี้ที่เราทำกันได้นะครับ
ฮะฮะ ครับ อ๋อ อ๋อ อ่าครับอืม ครับ ครับ
อันนี้เราตรวจได้สำหรับป้องกันได้แต่ว่าเรายังไม่ถึงขั้นที่ว่าเราจะไปแก้ไขตั้งแต่ตอน
อืม ครับ
ตอนตั้งแต่เริ่ม
อื มครับ
แรกๆอันนี้อันนี้อันนี้เรายังไปไม่ถึงนั้นนะครับ
อืมแต่แต่การทดลองวิจัยก็ต้องไปถึงนั้น
ก็คงพยายามจะทำไปถึงตรงนั้นได้ในอนาคตแต่ตอนนี้เราตรวจได้เร็วนะตรวจได้รู้เลยว่าอ่ะตั้งแต่ถ้าคุณ
อืมอืมอืม อืมอืม
แม่ เป็นนะครับคุณพ่อเป็นนะพอมีลูกออกมาปุ๊บแล้วเอารู้ได้หรือตั้งแต่ใน
ครับ ครับ อืม
เลือกได้เลยตั้งแต่ตอนที่มี
ครับ อืม
เรียกว่าเซลล์ตัวอ่อนนะครับเราสามารถรู้ได้แต่ตอนนั้นเลยนะครับนะครับอันเนี้ยคือบางทีรู้ได้รู้ได้แล้วแหละตั้งแต่ขั้นนั้นเลยครับรู้ได้แล้วครับอันเนี้ย
อ่าอ่า อืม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  ดูได้แล้วนะครับ ดูดูได้แต่เราทำอะไรเพื่อที่จะป้องกันได้หรือยังยังไม่แน่ใจ
คือสมมุติว่าถ้าเรารู้ได้แล้วเราเลือกได้ว่าเราจะเลือกอ่าสำหรับเราเราทำเหมือนกับ
อ่า
fertilize นะครับข้างนอกเนี่ยนะครับเอามาทำให้ผสมกันอย่างเงี้ยนะครับแล้วเกิดเป็นไซโกตเราก็เลือกอันที่
ครับครับใช่ ใช่ อืม
ตัวเซลล์ไข่หรือเซลล์ตัวอ่อนที่ที่ไม่มีการกลายพันธุ์นี้แล้วก็เอาไปอ่าก็คือก็จะหลีกเลี่ยงได้ถ้าเรารู้
อืม ครับ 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 อืม อืมอืม
ตั้งแต่ต้นเราทำอย่างนี้ได้ครับเราเลือกได้ครับ
ครับ อืมอืม
แต่ว่าบางครั้งเราไม่รู้เป็นส่วนใหญ่พอก็
ใช่ใช่
มาเกิดมาแล้วนะฮะเป็นเป็นเด็กเป็นคนแล้วเนี่ยนะฮะตรงนี้ถ้าเราเราลงมารู้ที่หลังเนี่ยเราก็ต้อง
ครับ อืมอืม อืม
รอถึงเวลาที่เหมาะสมแล้วก็ทำการป้องกันนะครับอย่างเช่นตัดเต้านมหรือตัดรังไข่ก่อนที่จะเป็นซึ่งตรงนี้ก็ก็ก็สามารถช่วยป้องกันเขาได้มากกว่า
อืม
เก้าสิบ
ถูกต้อง
เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยอย่างเงี้ยนะครับเรื่องเรื่องเรื่องยีนพันธุกรรม
ครับนี่เป็น ใช่ นี่เป็นความรู้ที่น่าสนใจมากนะครับเรื่องมะเร็งซึ่งเป็นเรื่องใหญ่มากคุณหมอหฤทธิ์เนี่ยซึ่งอยู่กับโรคนี้แล้วก็พยายามที่จะติดตามเทคโนโลยีล่าสุดเพื่อที่จะ
ครับ
แก้ไขรักษาหรือวินิจฉัยให้ได้เนี่ย ไม่จบครับผมต้องถามคุณหมอตอนต่อไปนะครับว่าแล้ว คนไทยเองเนี่ย ต้องเข้าใจเกี่ยวกับมะเร็งเทคโนโลยีมะเร็งแล้วก็มีคำว่า ไอ บี เอ็ม Watson ด้วย เอ ไอ มาช่วยอะไรได้บ้างไหมครับ ตอนต่อไปนะครับ ผมจะชวนคุณหมอหริตเล่าให้เราฟังภาษาแบบชาวบ้านแบบง่ายๆเลยครับ ขอบคุณนะครับ ตอนนี้ครับพบกันตอนหน้าครับ สวัสดีครับคุณหมอครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ